สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube แฟนคลับลุงพล ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลามีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด จากทางช่อง YouTube ทนายสมเกียรติได้พูดไว้ดังนี้ครับ ทนายสายโจร ทนายของพวกผู้มีอิทธิพล มารังแกชาวบ้านมันเจ็บปวดทุกครั้ง ผมจะไม่รับงานอะไรพวกนี้เลย เคยมีนายทุนเงินกู้ ให้คนมาติดต่อให้ผมไปเป็นทนาย ฟ้องยึดทรัพย์ชาวบ้าน ให้คนมาติดต่อผม ผมปฏิเสธเลย ว่าผมน่ะไม่ทำ ไปหาคนอื่นเถอะ งานมีเต็มเลยครับ เงินกู้ นอกระบบเนี่ยเป็นร้อยๆเรื่อง ให้คนมาเชิญผมไปพบที่ร้านของเขา ผมคงไม่รับหรอกครับ มีคดีหนึ่งที่ผมจะต้องไปเอาผิดคนที่เป็นทนายเขตพื้นที่เดียวกัน มีคนมาบอกผมว่าทนายสมเกียรติ เสือเราไม่กินเนื้อ เสือนะ ทนายความด้วยกันจะต้องไม่ทำงานทนายความด้วยกันนะ เป็นคำพูดที่ผมเห็นด้วยครึ่งหนึ่ง แต่พอผมไปปรึกษา ทีมงานทนายผมอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเป็นทีมงานคุณภาพของผม เขาบอกว่าไม่ผิด เขาพูดกับผมคำหนึ่งที่สะอึก เขาบอกว่าทนายสมเกียรติเป็นทนายความก็มีหน้าที่ที่จะต้องขจัดทนายความ ไม่ใช่ทนายความที่แท้จริง ออกจากวงการ ถ้าทนายความคนนี้ยังอยู่อาจก่อความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนหรือลูกความอีกหลายร้อยคนก็เป็นได้ กลุ่มหนึ่งบอกเสือไม่กินเนื้อเสือ กลุ่มหนึ่งบอกเลี้ยงมันไว้ไม่ได้ถ้ามันทำอย่างนี้ มันทำความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านชาวช่อง เสียชื่อทนายความอย่างพวกเราคิดว่าผมควรจะเชื่อทนายกลุ่มหนึ่งหรือกลุ่มสอง ผู้ที่เสียหายที่ฟ้องเขาสูญเสียเงินไปประมาณหนึ่งล้านหกแสนบาท ทนายความรุ่นน้องเรารู้จักกันนี่ ผู้หลักผู้ใหญ่โทรมาหาผมว่ามีทางออกไหม เคลียร์กันได้ไหม ขอถามผู้เสียหายก่อน มีแต่คนบอกกำจัดทิ้งซะ ทนายที่ไม่ดีน่ะ ก็อย่าให้อยู่ ทุกสาขาอาชีพมีทั้งคนดีและคนไม่ดี เวลาจะใช้งานใครน่ะ ก็ไปเลือกเอา อาชีพทนายความคืออาชีพที่มอบความเป็นธรรมให้กับลูกความหรือพี่น้องประชาชน หรืออาชีพที่มีเกียรติ แต่หากินบนความทุกข์ของเรา ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง เฟซบุ๊ก ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความมาดังนี้ครับ มีบางท่านช่วยลุงพลเงียบๆ ต้นปี หกสี่ มีหญิงสาวปอปา ขอเป็นเพื่อนเฟซ และเธอส่งประกาศมุกดาหารที่แคปไว้ ระบุเวลาน้องหายมาให้ เธอบอกว่าภายหลังประกาศนี้หายไปซึ่งคงถูกซ่อน เธอยังส่งแคปเฟซ ที่แม่ ที่ระบุว่าน้องตายวันที่ สิบสอง พฤษภาคม หกสาม ทั้งสองภาพเป็นข้อมูลสำคัญที่นำมาพูดถึงทุกวันนี้ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ถึงเดือนมิถุนายน หกสาม มีหญิงอีกคนหนึ่ง วงเล็บกอไก่ เป็นพยาบาลสาววัย สามสิบเก้า ปีมาขอเป็นเพื่อน เธอทำอาชีพเสริมสวยด้วย และชอบทำบุญ เธอบอกติดตามเรื่องราวมาตั้งแต่ต้นแล้ว พร้อมเล่าเรื่องเป็นฉากเป็นตอน ระบุใครทำน้องตอนไหน ส่งทอดกันอย่างไร วันเวลา ใดนั้นอย่ายืดยาว เธอยังส่งภาพ ที่แคปจากเฟซของคนที่เกี่ยวข้องที่ใกล้ชิดน้อง ก่อนโพสต์ต่างๆถูกลบ ภาพที่เธอส่งมาประมาณ ห้าสิบ ภาพ ต่อมาผมก็ส่งภาพทั้งหมด ให้ยูทูบเบอร์ที่มาขอเป็นเพื่อนเฟซ เช่นคุณนุ้ย มาดามลาเต้ เจ้าปู่ ปู่มหามุนี ส่วนคุณธนันให้ไปบางส่วน ภาพเหล่านี้ช่วยเล่าเรื่องราวต่างๆได้ดีมาก จับโกหกคำพูดของคนที่ใกล้ชิดน้อง รวมทั้งการทำคดีของตำรวจว่าจริงหรือไม่ ส่วนอัยการพลอยหลงเชื่ออย่างไร ด้านทีวีหยุดพูดเวลา น้องหายทันทีเมื่อผมโพสต์ประกาศมุกดาหาร เจ็ด มิถุนายน หกสี่ ช่อง YouTube ที่เอ่ยถึงข้างบนรวมทั้งช่องที่ไม่ได้เอ่ย เช่นคุณนางอาจารย์พิรชัด หนึ่งฤทัย อาญาเป็นต้น ต่างก็เอาเรื่องเวลาน้องหายมาพูดได้ดี เอาภาพมาเล่า เรื่องจับโกหกอีกฝ่าย ทำให้กลุ่มคนทำผิด ตัวจริงน่ะ รวมทั้งฝ่ายหนุนกลุ่มคนผิด และตำรวจที่ทำคดีนั้น ต่างพากันเต้นและหัวใจตกกันเป็นแถวๆ ช่องเด็กน้อยสติแตกกับนายกิ้งกือที่ร้อนรนเหมือนถูกไฟสุม เลอะเทอะ เลอะเลือนกันหนักมาก ก็ขอขอบคุณหญิงสาวสองท่านที่มีส่วนร่วมเปิดทางสว่างบางส่วนให้กับลุงป้า ก็ถือว่าช่วยลุงในความเงียบ โดยไม่มีการเปิดตัวได้มากทีเดียว สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube มหามุนี Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ปลาชุดนี้ไม่ได้เยอะมากมาย ผมเรียกว่าประมงเลยก็แล้วกัน ปลาตัวเดียวเท่านั้นในวันที่แปดที่จะมาถึงในบรรดาปลาทั้งหมด สิบกว่าตัว ปลาตัวไหน ที่ผิดออกไปจากเดิม ไปในแง่ลบหรือแง่บวก เพราะฉะนั้นน่ะลองกลับไปคิดดูเอา ผมถึงถามพี่น้องประชาชน ว่าช่วงตั้งแต่หกโมงเช้า ตั้งแต่น้องตื่นขึ้นมา กินข้าวอาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้า ปรากฏว่าไม่มีร่องรอย นิ้วมือเลย คุณทำอะไรกับศพครับ อย่าบอกนะว่าเข้าหน้าที่เป็นคนล้าง เพราะตามหลักของการชันสูตร ศพนั้นจากนิติเวชเขาจะไม่แตะต้องศพด้วยมือเปล่าอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นน่ะไม่ว่าจะเป็นการใช้รังสีเพื่อดูคราบรอยนิ้วมือ ตามเสื้อผ้า ตามร่างกาย ปรากฏว่าไม่มีเลย คุณไปทำอะไรกับศพครับ แล้วใครเป็นคนทำ คุณทำกันกี่คน ใช้น้ำเกลือกี่กระปุก ขอถามสักนิดนึง เพราะผม บอกแล้วว่ามันผิดวิสัยจากศพ ในฐานะที่ผมเป็นสัปเหร่อมาก่อน รู้ไหมตอนนี้ถือเป็นที่จับจ้องหมายตา บางคนยังถามผมว่า สื่อยังไม่เล่น เขารอจนกว่าจะถึงวันที่แปด แล้วเริ่มใหม่จากวันที่แปด จะกลับมาฮือฮาอีกครั้ง สื่อมวลชนจะเข้ามามากมาย แล้วก็เตรียมรับ สนุกแน่ๆ เพราะว่ามันเริ่มนับหนึ่ง สื่อมวลชนจะรอวันนั้น มีทุกช่องเพราะเป็นขีดเส้นแดงแล้ว อย่างที่บอกท่านผบ.ตร.แจ้งไว้แล้วว่า พวกคุณยังอยู่ในรอบคัดเลือกอยู่ จนเหลือไม่ถึงสิบปาก นั่นคือผู้โชคดีทั้งหมด คือบุคคลที่อยู่ในบ้านเป็นไงล่ะ จะมีนกฮูกคนเดียวที่นอกหมู่บ้าน บอกได้เลยว่ายังไง ยังไงคุณก็ไม่รอด เพราะคุณนั่งไลฟ์สดชี้ทางตัวเองตลอด คุณคิดว่าการพูดในสังคมที่เขาไปนั่งฟังคุณ เขา จะเข้าข้างคุณเหรอ ในฐานะที่คุณอยู่ ในท้องที่เหรอ เขากลับคิดมุมกลับ ทำไมคนที่ไม่ผิดถึงออกมาชี้นำ ถึงออกมาพยายามที่จะทำลาย พฤติกรรมของจำเลยเหลือเกิน ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้ว ได้พูดไว้ดังนี้ครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องทนาย เรื่องที่มันว่าทนาย ผมจะออกมาตอบแทนใครหลายๆคน กับเหตุการณ์ที่มันถามเมื่อคืนว่าทนายไม่ลงพื้นที่สืบพยานเนี่ยจะเอาอะไรมาชนะ ถ้าชนะก็แปลกแล้ว คดีนี้ก็โอ้โห สุดยอดแล้ว หนูผีฟังไว้ ทนายเขาจะลงพื้นที่เวลาไหนตอนไหน เขาต้องรายงานมึงเหรอ แล้วเขาสืบพยานน่ะ เขาก็ต้องมารายงานมึงเหรอ เขาป่าวประกาศมึง ก็ไปรายงานลูกพี่มึงนะสิ มึงเป็นสายอยู่อะ เขาทำอะไรก็ต้องรายงานมึง ถ้าเขารายงานมึงปุ๊บ มึงก็เอาไปรายงานลูกพี่มึง ลูกพี่มึงก็จะแก้เกม มาเกมไหนรู้หมด เขาเรียกว่าการทำงานแบบเงียบๆ มึงไม่ต้องเสือกอยากรู้ เขาจะสืบพยานกี่ปาก สืบพยานใครบ้าง แล้วลงพื้นที่จะต้องลงที่ไหน เวลาไหน วันไหน เขาต้องแจ้งมึงเหรอ ทนายทำงานออฟฟิศ ถ้าชนะมาก็แปลก มึงคอยดูเหอะ ทีมงานนี้เขาไม่หิวแสง เขาช่วยเหลือ เขาเรียกร้องความยุติธรรม ผิดว่าไปตามผิด ถูกว่าไปตามถูก สิ่งที่เขาพิจารณา เขาก็ต้องสืบ ต้องดูก่อนว่าคดีนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร ทนายชุดใหม่เขามีเซนส์ ไม่ได้เก่งเหมือนทนายระดับโลกนี่ ระดับเทพอย่างที่มึงว่า ทนายชุดนี้เขาไม่หิวแสงไง รู้จักหิวแสงป่ะ แบบมึงไง เหมือนกับที่มึงหิวแสง เหมือนทุกวันนี้ออกมาว่าลุงกับป้า แสงมึงสู้เขาไม่ได้ไง พี่น้องประชาชน เอฟ ซี ครับ การทำงานของทนายชุดนี้ เขาทำจริง ทุกจุด ทุกรูรั่ว ทนายเข้ามาดูหมด เขาไม่จำเป็นที่จะต้องออกมานั่งบอกใคร ดีกว่าทำงานโฉงชาง ทนายชุดนี้น่ะ เขาไม่เจ๋งจริง เขาไม่มารับหรอก ว่าทนายว่าให้เบาๆหน่อย กรรมมันจะเข้าตัวมึง ตอบแทนทนายนะ